กินกับตำซั่ว
โอ้
ป๊าดพี่น้อง
ใหญ่เนาะ ทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งใส สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากับพี่บ่าวแดงเด้อจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนอีกรอบหนึ่งนะครับผม มาพี่น้องมา ช่วงนี้ก็จะเห็นงานคู่ดุๆ แน่
พี่น้องเนาะ ขอไงก็จัดให้
นะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสเนาะ ก็จะได้ถ่ายคลิปดีๆ นะครับผม ให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้น้องมวยเพิ่นโชว์ฝีมือหยังนี่ ตำส้มตำบ่
ส้มตำ
อ๋อ
ตำซั่วแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง เผ็ดๆ ส่วง
ครับ เดียวยังเมื่อกี้นี่
บ่ จะบอกว่าเดี๋ยวพี่บ่าวแดงคือได้มา
อ๋อ
เจอกับหมวยอีกไง เดี๋ยวจะบอกในคลิปไง
ครับ ครับ ครับ
มื้อนี้ได้นี่ ส้มตีนงัวโคขุน สิเป็นของไผไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง นอกจาก
ครับ
ของคนนั่งข้างๆ พี่บ่าวแดงแซ่บนัวนะจ๊ะนี่ แต่ว่าเพิ่นใส่สติกเกอร์หมวยค่ะมื้อนี้เพิ่นลืมเอาสติกเกอร์มา
แม่น แม่นครับ
เทเลยเนาะ กินกับตำซั่ว
โอ้ พู้นน่ะ ชิ้นใหญ่มาก
เต็มเลย บังอันนี้เลย
ชิ้นใหญ่แฮง
อันนี้สองกระปุก เทให้เห็นจะๆ เลย
จนล้นเลยครับพี่น้อง พู้นน่ะ
จัดเลย
บางคนเพิ่นบอกว่าเหนียว บางคนบ่เคยกิน มันจะมีช่วงเอ็นแบบนี้นะครับน้องหมวย เนี่ยนะ ค่ะ เอ็นขาวๆ แบบนี้ มันก็จะธรรมดาเนาะ ของเขาเอาขางัวเฮ็ดครับ
แม่น
อร่อยเนาะ
แช่เย็นๆ กรุบๆ พี่น้อง อร่อยมาก
ชิ้นใหญ่ๆ หนังหนาๆ
แซ่บ กระปุก
เอาไหมนี่หนัง
เอา ขอบคุณค่ะ เอา
เอา
กระปุกหนึ่ง 59 บาทเด้อค่ะพี่น้อง 59 บาทเท่านั้นนี่ แบบหลายเลยค่ะพี่น้อง ได้เยอะมาก เทให้พี่น้องเห็นนำกันเมื่อกี้
ครับ พี่น้องบางคนมันบอกว่า ประมาณแบบขายถูก ค่าส่งแพง ค่าส่งก็ตามจริงนะพี่น้อง
ห้องเย็นค่ะพี่น้อง
แล้วส่งห้องเย็นไม่ได้ส่งธรรมดานะครับ
ห้องเย็น
อร่อยมาก เดี๋ยว แกะก่อน
ไม่ต้องแกะ
ไม่ต้องแกะปะ เอาเลยเนาะ
แม่น เพราะว่าจังได๋ก็บ่ได้กินหม่องปลา
บ่เหงาวะ
แม่น
กินกับน้องหมวยทีไรเนี่ย อร่อยทุกที
ส้มตำกับนัวๆ พี่น้อง ตำเองแซ่บเอง
จวดจ้าดนะนี่ เห็นอย่างนี้เผ็ดเอาเรื่องอยู่นะ
แซ่บ
ส้มตำมันต้องแบบนี้แหละเนาะน้องหมวยเนาะ ถ้าเกิดแบบมันบ่จวดจ้าด มันจะบ่ค่อยเผ็ด
มาเด้อจ้ะพี่น้อง
มาแซ่บๆ นำกันครับ ผักโอซุนก็อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
กินประมาณนั้นน่ะ
ต้นใหญ่ๆ กรอบๆ
ถ้าใครอยากกินอยากชิมนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางไว้ให้
ป๊าดพี่น้อง
ใหญ่เนาะ ทั้งใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งใส อร่อยมาก
ลูกค้ากลับมารีวิวให้เยอะมาก
แม่นบ่
ใช่ครับ
ขออนุญาตใช้มือได้ไหม
ได้
ยุ้ม อุ๊ย ทำไมมันเลื่อนจัง
ใช้ใจด้วยก็ได้นะ
นั่น นี่ล่ะ ผักหวานหวาน อร่อยมาก
บางคนน่ะ เพิ่นกินขนมจีนจะบ่ถนัดส้อมนี่พี่น้อง อันนี้ต้องเข้าใจเนาะ นะ บ่าวแดงบัดบ่ถนัดมือ <laughs> อ่อนๆ หน่อยได้เลย
แต่ว่าซื้อมาหลายมื้อแล้ว
ใช่ แต่ก็ยัง อันนี้ยังกรอบอยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหม
โอ้ย กรอบมากเลยแหละ แบบสีน้ำส้มตำแบบว่า น่ากินมาก
แซ่บพร้อมเด้
น้องหมวยดู ความใหญ่
สิบ่ได้มีแต่หนังเด้พี่น้อง จะเป็นเอ็นพร้อม ยำกรุบกรุบ
ใช่ครับ
สะอาดถูกหลักอนามัย
ใช่ครับ ของเราทำจากโรงงานเนี่ยครับ เป็นโรงงานของเราเอง อร่อย
แซ่บ ลูกกินกับส้มตำแบบเลิศพี่น้อง
รู้ไหมว่าพี่อร่อยอะไรมากที่สุดในเนี่ย ให้ทายเอา
ส้มตีนวัว
ไม่ใช่
ผักขา
ไม่ถูก
เอาอีหยังครับ
อร่อยที่สุดคือการที่พี่ได้มานั่งกินกับน้องหมวยไง
โอ้ย นั่น เขินอะได้บัดนี้ พี่น้องอย่าฟ้าวหมั่นไส้เด้อจ้ะ เพิ่นมักหยอกเด้อค่ะพี่น้อง ขนมจีนใส่บักหลายยังบ่ดูดน้ำ
อร่อย
เอาไปต้มแซ่บก็คือจะคักเนาะ
อันนี้บ่
ต้มแซ่บ
ทำกินได้หลายอย่างเพราะว่ามันเปื่อยแล้วไงครับ
เดี๋ยวมวยจะทำอยู่
มันสุกแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือเราสามารถรับประทานได้อยู่แล้วแต่ว่าเราเอาไปยุกเป็นเมนูอื่นนะเนาะ
อร่อยมาก
ท่านอย่าเพิ่งมาสิ
อู้แช่เย็นๆมากินอากาศร้อนๆพี่น้อง บอกเลยว่าโคตรแซ่บ
น้องหมวยไม่ค่อยชอบไอ้ผักสดบ่ไอ้ชะอมสดบ่
กินได้
กินได้อยู่ใช่ไหม
ชอบอยู่นะ
ไม่ใช่อะไรที่ถาม
เป็นไง
กะว่าจะกินคนเดียวให้หมดแล้ว
กินไหมอ่ะ เบิร์ดก็ซื้อมา
อร่อยมาก
ว่าสิบอกพี่น้องว่าเป็นหยังมื้อนี้พี่บ่าวแดงคือได้มา
อุ้ย
เราเป็นไหนมาเมื่อกี้
พูดได้
พูดได้
กลัวพูดแบบทางศัพท์ผิด ไป ไหว้ ไปทำบุญมาทำบุญมานะครับพี่น้องเราไปทำบุญ
สักการะ
ใหญ่มาเพราะว่าวันนี้ เป็นวันดีเป็นวันบุญใหญ่เลยก็ว่าได้ของจังหวัดอุบลนะครับผมก็เลยไปเฮ็ดบุญกับน้องหมวยมานะครับพี่น้อง อิ่มบุญเลยเนาะวันนี้เนาะ
อิ่มบุญแล้วก็มาอิ่มท้องจ้ะพี่น้อง ว่าสิกินข้าวปุ้นกะเกรงใจนะใส่มือ
กินเลย
เดี๋ยวให้พี่บ่าวแดงกินเลยวันเนี้ย <laughs> เดี๋ยวมันจะตักกินส้มตีนวัว
อืม อร่อยมาก
ยอด
กินไม่อยากหยุดเลย
พี่น้องถามว่าอัน กลิ่นคาวไหมว่าซั่น มันจะเป็นกลิ่น ของวัวเด้อค่ะพี่น้องกลิ่นเหมือน
ของเนื้อ
กลิ่นของวัวนะ คือกันกับเรากินแบบลวกจิ้มจั่งซี้นะพี่น้อง ลวกจิ้ม เครื่องในจั่งซี้กิน อร่อยมาก
มันกรุบๆมันเนาะ
กินเบิ่งนี่แบบรู้เลยแบบ เฮ็ดสะอาดมากเด้อค่ะพี่น้อง เรากินนี่เรารู้เลย แพ็กเกจจิ้ง
สวย
เปิดกระป๋องออกเลย
ใช่ครับ บอกว่าค่าส่งแพงจังของเราส่งห้องเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
เพื่อว่า รักษาคุณภาพของสินค้าบ่
อืม
ไปฮอดพี่น้องกะรสชาติคือเก่าเนาะ
ใช่ครับ
รสชาติเหมือนเดิม คงความสดใหม่เหมือนเดิม
อร่อย ทำไมมืดครึ้มจังเลยวันนี้
ร้อนแรง
เนาะ
ฝนจะตกหรือเปล่า เห็นเขาเจ้าโพสต์อึ่งอ่างไหม
บอก อยากเลยเนาะ
อยากเลย
เอากระดาษทิชชู่ให้พี่หน่อยครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> อืม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
มาลุย อร่อยมาก
แซ่บ
แซ่บจริง
บักหุ่งกรอบๆ กินชิ้นเล็กๆ <laughs>
ดูความใหญ่
ใหญ่
ดูความใสครับ
มันก็ปนๆกันไปเนาะ ชิ้น
มันก็ เวลาเนื้อเนาะ เนื้อส่วน ชิ้นเสื้อส่วนของเนื้อนะครับพี่น้อง มันก็จะแม่นว่า มันก็บ่ได้ใหญ่ตลอดเนาะ จะเหมือนว่าช้อนเนี่ย เป็นขาของน้องวัวนะครับผม ถ้ามันช่วงนี้มันก็จะได้ชิ้นใหญ่หน่อย ถ้ามาเป็นช่วงข้อช่วงน่องมันก็จะเล็กนะครับผม อย่างสมมุติว่าเราทำเป็นชิ้นๆ ถ้าเป็นตรงกลางมันก็อาจจะชิ้นใหญ่ มันก็คล้ายๆกัน <laughs> หมวยทำไมซีดจังอะครับ
เผ็ด พริกแห้ง พริกแห้ง บ่
วันนี้เรามาทำบุญใหญ่กันนะครับผม แต่ว่า พี่น้องก็น่าจะรู้แหละ ประมาณวันที่ 10 ถึง 13 อยู่จังหวัดอุบล เพิ่นมีบุญใหญ่นะครับพี่น้อง บางคนบอกว่า พี่บ่าวแดงหยอกน้องหมวยเยอะเกินไป แบบบางทีก็แบบ เหมือนจะเป็นการไม่ให้เกียรติน้องมากอะไรเงี้ย เล่นหยอกแรงพี่น้องพะนะ คือจริงๆอ่ะ ผมกับน้องนะครับผมก็คบกันอยู่แล้วนะครับผม ก็หยอกกันเป็นธรรมดานะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าอันไหนที่แบบว่าผมหยอกได้ผมก็หยอกนะครับผม บ่อยากให้น้องเพิ่นเครียดนะครับผม อยากให้น้องเพิ่นมีความสุขนะครับผม ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิป หรือว่าได้มาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่นำกันนะครับผม
ไม่ บางคนเขาละเอียดอ่อนหรือเปล่า เขาเห็น แต่ว่าคือก็บ่มีหยังหรอกพี่น้อง มีแต่คำเว้าซื่อๆจ้ะ คำเว้า
พูดให้พี่น้องสนุกด้วยอะเนาะ สรุปแล้ว อร่อย วันนี้ <laughs> อร่อยมากๆ อยากซดอีกแล้วนะ
อยากซดอยู่เด้ เดี๋ยวจะไปกินต่ออีกหลังคลิป เพราะว่าเวลามันอันนี้แล้วเนาะ มันจะโดนโพดค่ะพี่น้อง
คลิปจะยาวเกินไป
แม่น เอ้า มื้อนี้ก็ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจ ส้มตีนงัวโคขุน ของพี่บ่าวแดงแซ่บนัวหนึ่งกระปุก
ครับผม
59 บาท อันนี้มีพี่น้องก็ถามทุกคลิปเด้ ราคาเท่าใด หนึ่งกระปุก 59 บาทค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้เป็นส่งห้องเย็นเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจกะ เดี๋ยวหมวยทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าทักมาเพจหมวยหรือเพจพี่บ่าวแดงก็ได้เนาะ
ครับผม
บ่าวแดงแซ่บนัว Channel หรือว่าพากินพาแซ่บ MT Channel เนาะค่ะพี่น้อง
ใช่แล้ว
มื้อนี้ก็ขอบคุณเจ้าของแบรนด์เด้อค่ะ เพิ่นมานั่งกิน
ครับผม
กินซอยหมวยอีกล่ะ กะแซ่บค่ะพี่น้อง กินหลายคนมันกะแซ่บเนาะ
ครับ
มีโอกาสได้มากะมากินนำกันตามพี่น้อง
ครับ
ตามที่พี่น้องแบบเพิ่นขอมาเนาะ
ขอมา
ก็จัดไป
ให้พี่น้อง FC หายคิดถึง
ค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าพากันกินสะดวกหรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า แล้วก็
ครับผม
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ขอบพระคุณจากใจค่ะ สำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็พี่บ่าวแดงไปแล้วเด้อค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ